สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนภาษานอร์เวย์กับคุณโมเนียนะครับ ผมชื่อโมเนีย Velkommen til Lær norsk med Monir. I dag skal jeg prøve å besvare nok et spørsmål fra kommentarene. วันนี้ผมจะพยายามตอบคำถามจากคอมเมนต์นะครับคำถามนี้มันเป็นคำถามที่ผมต้องคิดก่อนตอบนะครับ เพราะว่าผมต้องการอธิบายง่ายๆ แล้วก็ผมไม่รู้อธิบายง่ายที่สุดได้ยังไงนะ แต่ตอนนี้ผมคิดผมมีวิธีที่อธิบายง่ายคำถามคือ ikke kan og และ kan ikke แตกต่างยังไง วิธีใช้แตกต่างยังไง ดังเช่น Jeg kan ikke kjøre bil. Jeg kan ikke kjøre bil. แปลว่า ผมขับรถไม่เป็น ผมขับรถไม่เป็น Jeg kan ikke kjøre bil. ถ้าผมพูดว่า Jeg ikke kan kjøre bil สำหรับคนนอร์เวย์นะ มันจะเสียงแปลกแปลกมาก เพราะมันผิด ถ้าคุณจะพูด ikke kan ต้องพูดแบบนี้นะครับ สมมติว่าคุณขับรถไม่เป็น Tenk om du ikke kan kjøre bil. หรือ Tenk om jeg ikke kan kjøre bil. สมมติว่าผมขับรถไม่เป็น อันนี้เป็นสถานการณ์ที่ไม่จริง แต่มันเป็นสถานการณ์ในความคิด สมมติว่ามีอะไรเกิดขึ้น และแล้ว สมมติว่ามีอะไรเกิดขึ้น และแล้ว Tenk om et eller annet, og så Jeg kan ikke løpe. Jeg kan ikke løpe. ผมวิ่งไม่เป็น หรือวิ่งไม่ได้ แต่ว่าถ้าผมจะพูด jeg ikke kan løpe มันแปลก มันไม่ดีนะ มันเหมือนพูด ผมสามารถไหม ผมได้ไหม ถ้าคุณจะพูดว่าไม่ได้ หรือไม่สามารถ หรือไม่เป็น นี่เป็น kan ikke แต่ว่าถ้าผสมนะ และพูด ikke kan ikke kan เป็นไหม ได้ไหมมันโอ้ย มันแปลกใช่ไหม มันแปลกจังเลย แต่ว่าถ้าคุณจะสร้างประโยคในภาษานอร์เวย์คุณยังพูดไม่ได้หรือไม่เป็น แต่คุณต้องใช้สมมติว่าก่อน โอเค เช่น สมมติว่าคุณขับรถไม่เป็น Tenk om du ikke kan kjøre bil. สมมติว่าคุณวิ่งไม่เป็น Tenk om du ikke kan løpe.
Tenk om du har en ulykke og ikke kan løpe mer. สมมติว่าคุณมีอุบัติเหตุและหลังจากนั้นวิ่งไม่ได้ Det hun ikke kan se อะไรที่เธอมองไม่เห็น อะไรที่เธอมองไม่เห็น Det hun ikke kan se คือก็คือ อะไรที่เธอมองไม่เห็นก็คือผู้ชายที่รักเธอมาก Det hun ikke kan se er mannen som elsker henne veldig mye. ถ้าสายตาไม่ดีบอกว่า kan ikke se แต่ถ้าสายตายังดีอยู่นะ แต่มีอะไรที่เธอมองไม่เห็นนะ บอกว่า Det hun ikke kan se อะไรที่เธอมองไม่เห็น Tenk om han ikke kan jobbe lenger. สมมติว่าเขาทำงานไม่ได้ต่อมา มันไม่เหมือนกัน เขาทำงานไม่ได้ Han kan ikke jobbe. มันไม่เหมือนกัน ผมหวังว่านะ คุณเข้าใจใช้ ikke kan และ kan ikke ได้ยังไง ถ้าคุณจะใช้คำว่า ikke kan ikke kan คิด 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 ครั้งคิดแรกนะ คิด ต้อง ถ้าคุณใช้สมมติว่า โอเค ใช้คำว่า ikke kan ได้ ถ้าคุณใช้สมมติว่าไม่ได้ ต้องใช้ kan ikke. ขอบคุณมากที่มาเรียนภาษานอร์เวย์กับผมนะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และถ้าคุณมีคำถามไม่ต้องเกรงใจนะครับ แค่เขียนคอมเมนต์ได้และผมจะพยายามตอบกลับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ